มาดูความแรงของสว่านตัวนี้กันใช้เจาะพื้นคอนกรีตอัดแรงขนาดความหนา ห้า เซนด้วยดอกเจาะหัวซอขนาด หกสิบ มิลนะครับ หรืองานเบาๆลงมาหน่อยก็จะเป็นเจาะผนังที่เป็นอิฐบล็อกก็เจาะได้ไม่ยาก หรือจะเจาะเหล็กหนาด้วยดอกหัวซอ สามสิบสอง มิลก็ไม่มีปัญหา เจาะไม้เนื้ออ่อนอย่างไม้สนก็สบายๆเลยนะครับด้วยดอกใบไผ่ สามสิบสอง มิล หรือจะเป็นไม้เนื้อแข็งอย่างไม้วงกบประตูเก่าท่อนนี้ก็เจาะได้ไม่ยาก ลองงานหนักๆไปแล้วก็มาลองงานเบาๆทั่วไปอย่างการยิงสกรูงานไม้ DIY หรือว่าจะยิงแผ่นครอบข้างหลังคาเมทัลชีตด้วยหัวบล็อกขนาด แปด มิลแบบนี้นะครับก็ใช้งานได้ดีเลยจะใช้ยิงสกรูเข้ากับเหล็กด้วยสกรูปลายสว่านก็ยิงเข้าได้ง่ายๆหรือจะใช้ร่วมกับดอก เจ ดี ในการเจาะคว้านรูก็ใช้งานได้ดีนะครับไม่มีปัญหาเรื่องความแรงถือว่าเหลือๆเลย ตรงส่วนล่างใกล้ไฟ แอล อี ดี จะมีแม่เหล็กใช้สำหรับดูดติดสกรู เวลาใช้งานก็สะดวกดีเลยนะครับตรงจุดนี้ ตัวนี้เขาจะมีระบบ Kick Back Stop คือเวลาที่เราเจาะไปดอกสว่านเกิดติดเครื่องก็จะหยุดทันทีนะครับเพื่อป้องกันอันตรายเกิดจากการสะบัดของสว่านเนื่องจากมีแรงบิดค่อนข้างสูง ตัวนี้จะเป็นสว่านกระแทกไร้สายสามระบบของ Pumpkin นะครับจะมาในกล่องกันกระแทกสวยๆแบบนี้เลยแข็งแรงมากนะครับกล่องนี้ในกล่องจะมีคู่มือใบรับประกันที่ชาร์จแบตดอกไขควงหนึ่งดอกและตะขอเกี่ยว พร้อมแบตเตอรี่ พี ยี่สิบ ขนาด ยี่สิบ โวลต์ สี่ แอมป์ สองก้อนตัวเครื่องจะมีน้ำหนักมากหน่อยนะครับเนื่องจากเป็นสว่านที่แรงบิดค่อนข้างสูงก็เป็นธรรมดานะครับของสว่านที่แรงบิดสูงๆใช้ร่วมกับแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ สี่ แอมป์ฮาว มีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ หัวจับดอกจะเป็นเหล็กจับดอกได้สูงสุดที่ สิบสาม มิล มี สาม ระบบเจาะขันสกรูเจาะกระแทก ปรับแรงบิดได้ ยี่สิบ ระดับนะครับส่วนความเร็วรอบปรับได้ สอง ระดับรอบต่ำกับรอบสูงมอเตอร์จะเป็นแบบไร้แปรงถ่านซึ่งจะมีความแรงและก็ประสิทธิภาพสูงทนทานอายุการใช้งานยาวนานขึ้นเขาจะมีด้ามจับมาให้ด้วยนะครับไว้สำหรับใช้งานหนักๆอย่างเช่นเจาะคอนกรีตเจาะผนังใส่เข้าไปตรงนี้เลยแล้วก็ขันล็อกให้แน่นตัวนี้ถือว่าเป็นตัวแรงของ Pumpkin เลยนะครับให้แรงบิดมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรใช้งานได้อย่างครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบา งานทั่วไปงาน DIY ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยใครกำลังหาสว่านไร้สายที่ใช้งานแบบตัวเดียวจบแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ Pumpkin Corner หรือจะเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องมือ Pumpkin ทุกสาขาหรือทางร้านค้าออนไลน์